บางครั้งชีวิตของเราดูเหมือนมันไม่ก้าวหน้าไปนะครับเพราะว่าเราไปติดลมไปติดอยู่กับกับดักของคำพูดของคนอื่น คำพูดของคนอื่นหลายครั้งนะครับที่เขาประเมินเราที่เขาพิจารณาเราที่เขาตัดสินเราว่าเราทำอย่างนี้ไม่ได้หรอกเราทำสิ่งนั้นไม่ได้หรอกคุณสมบัติคุณมีแค่นี้คุณจะไปทำสิ่งนั้นได้ไงคุณไม่มีทางจะประสบความสำเร็จคุณไม่มีทางที่จะทำสิ่งนั้นได้บางครั้งนะครับเราไปติดกับติดลมอยู่กับคำพูดของคนอื่นนะดังนั้นเองนะครับการที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเราได้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเอาชนะก็คือการที่เราไม่เอาคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจของเราคำตัดสินในเชิงลบคำตัดสินที่ประเมินเราว่าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้คำตัดสินของคนอื่นนะครับที่เขามาตัดสินเราว่าเราเป็นได้แค่นี้เนี่ย มันจำกัดชีวิตของเรา เราจะต้องเอาชนะสิ่งเหล่านั้นคือไม่เอามาใส่ใจและมุ่งตรงไปนะครับตามเป้าหมายที่เราต้องการ พิจารณาดูคุณสมบัติของตัวเราเองพิจารณาดูตัวเองนี่แหละครับจุดแข็งของเรามีอะไรแล้วเอาจุดแข็งนั้นไปใช้พิจารณาดูตัวเองครับว่าตัวเองวันนี้มีความสามารถอะไรและเอาความสามารถนั้นไปใช้ ความสำเร็จเป็นจุดที่เราต้องการความสำเร็จเป็นจุดที่เราแสวงหาความสำเร็จเป็นจุดที่เราสามารถจะก้าวไปถึงได้ ถึงการที่เรามีวิสัยทัศน์ความมุ่งมั่นที่เราจะไปถึงเป้าหมายของเราดังนั้นเองครับ มั่นใจในตัวเอง แล้วลงมือทำ เป้าหมายความสำเร็จเป็นของเรา คิดเป็นก็เปลี่ยนได้ ผมคุณชายพงศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ กดแบ่งปันคลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักครับเพื่อเขาจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในทุกช่องทางเพื่อเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมจะทำขึ้นมา แล้วทุกการกดที่เพื่อนกดให้ผมมันเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยทีเดียวขอบคุณและสวัสดีครับ